ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว skin ice wall นะครับ เป็นกิจกรรมเป็น skin ice wall comeback เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ เป็น skin ที่อยู่ใน กิจกรรมตู้ม่วง เอ้ยเพชรม่วงเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ ครับ ผมไม่มีเวลาจะได้รีวิวสักทีนะครับ ก็ สักหน่อยนะครับ รีวิวสักให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม มันจะเหมือนเปรียบมีกงจักรอะไรสักอย่างนะครับ อยู่ตรงกลางไอวอลนะ ท่านผู้ชมนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะ skin นี้ ก็ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไป เล่น 4-4 นะครับท่านผู้ชมนะ ครับท่านผู้ชมก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็โอเคนะครับเราก็มาอยู่กันในโหมด 4v4 นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยว หัว
First blood.
โอ้ ท่านผู้ชมแพ้ นะครับ ตาต่อไป ได้ซื้อไอวอลได้นะครับ แต่ซื้อเกาะไม่ได้ นะครับ ไม่เป็นไร ใช้ไอวอลก็ เป็นตัวบังก็ได้ เดี๋ยวผมต้องรีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ skin ice wall นี่นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็คือ skin ice wall เป็น ice wall กงจักรนะครับท่านผู้ชมนะ ผมตั้งชื่อ ice wall กงจักรก็แล้วกัน ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมก็ขอตัดไปตอนนั้นตอนต่อไปนะครับ ก็โอเคนะท่านผู้ชมนะ เข้าหัวไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชม
First blood.
ตอนต่อไปเลยนะครับ
Double kill.
แพ้ ก็โอเคนะครับ ได้ไอวอลมา2ลูกแล้ว นะ อ้อมดีกว่า โอ้ ดูดิท่านผู้ชมแม่งคนสุดๆเลยอะท่านผู้ชม
Double kill.
ก็โอเคนะครับก็ เราไปรับชมช่วงต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็โอเคนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโต๊ะตึงหมู่แปดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าใครอยากไป add เขาก็ไป add เขากันได้นะครับท่านผู้ชมนะ จะไป add ก็ไป add กันได้นะครับท่านผู้ชม คนนี้นะครับ ชื่อสายโหด คนนี้แรงแกน2ดาวนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ คนนี้ฮิโรอิ1ดาว ก็คนนี้นะครับ ก็สามารถไปแอดเขาก็ได้นะครับ EX นะครับแคน EX ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม แพ้นะครับคลิปนี้